สวัสดีจ้า วันนี้พามาดูอ่างเก็บน้ำ เอ่อท่าเคยครับ บ้านคา ดูว่าโอ้โห สวยงามจริงๆ อืม
น้ำแป๊บ
ไอ้พวกมากางเต็นท์อยู่ตรงไหนไม่รู้แต่แต่นู้นน่ะต้นสนก็คือไอ้มหาไทยไง
อ๋อเหรอ
อืม นี่วิวอยู่ข้างหลังไง
อืม
แล้วก็ไอ้ต้นสนตรงนี้ก็ไอ้ไอ้ ชื่อกะร้านอะไรไม่รู้
ไอ้นั่นไทยประจันอยู่ไหนนะ อุทยานนะ
อ๋อต้อง
อุทยานมันก็ติดมันก็ก็
เฮ้ยมันต้องออกออก
หามหาธลามันต้องไปทางนู้นนะมั้ง
เออมันต้องมันมันมันต้องไปทางนู้นแหละ
เออ
โอ้ยมุมนี้ใช้ได้นะ
อยู่ดีอารมณ์ดีอีกกู
แหม อืมอ่างเก็บน้ำท่าเคย เอาแล้วขาตั้งกล้องเอาแล้ว
จะหลุด จะลมหรือจะลวง เสี่ยง ไปที่นี่ก็ตีกลับยาว
อืม
ตีกลับดิ
แหม่มุมนี้มันได้จริงๆนะ
จะวนออกทางนู้นวนออกนู้นแหละนี่นะ หลังนะ เรื่องเขามาจอดอะไรนู่นนะจุดนู้นนะ ไปคุยกับสาว อีอะ ไอ้เหี้ยตีกันเปล่าวะ โอ้ย ได้ทุกช็อตได้ทุกช็อต มาแล้ว
ร้อนเหลือเกิน เขาก็สวย
เข้ามาที
แต่วิวดีแต่ร้อน หน้าหน้าหน้าทำศาลาริมทางให้หมดนะ
น่ะ
อืม
กดคอมเพลน
<laughs>
อะไรที่ไม่ใช่ความสะดวกของเราเราต้องไปคอมเพลนหมดแหละ ใช่ ไอ้พวกนี้นะโอ้
นี่โทรศัพท์ทีหนึ่งสองเครื่อง นี่กิ๊กนี่ก็กิ๊ก
ไม่มีไม่มีเป็นตัวเป็นตน
<laughs> ไปเรื่อยๆ อืม วิวดีครับอ่างเก็บน้ำท่าเคยบ้านคอ
นี่เราต้องวางแผนไปทางเดียวกันเห็นไหม
ใช่แล้ว
แล้วก็รู้ว่าแผนเราจะหลงหรือเราจะหลง
ใช่แล้ว
ไม่เป็นไรหนูหนูมีแฟนแล้วอ๋อไม่เป็นไรพี่เขาไม่ติด
<laughs>
นี่ หารถแห่เยอะ
ต้องจัดต้องจัด
ดูเพื่อนปะ
ต้องจัด
นี่เนาะออกหน้าปากท่อ
ออกทางเดิมดิออกทางที่บางปะมาแหละ
อืม
บางกะมาบางกะมาเดี๋ยวก็ออกทางเก่านั่นแหละ พาพานะอุ้มทัวร์ไปทางนู้นหน่อย โอ้อ่างเก็บน้ำท่าเคย
มีคนโทรหา ถึงว่า
งดงามครับอ่างเก็บน้ำท่าเคย ดอกหญ้ามันขึ้นเยอะเลย
คิดก่อนว่าจะแวะบ้านผม
สวยงามครับวิวดีครับวิวดีเลย
แล้วบอกให้ตรงลูกข้อเท้าบวม ตรงรูปอะไรมา
โอเค สวยงามครับอ่างเก็บน้ำท่าเคยฝากแล้วก็แชร์ครับ บายบาย
ก็บอกให้ทรงข้อเท้าบวมดูทรงรูปอะไรมาทีนี้บอกว่าในข้อเท้าบวมเออแต่ทรง
คนเมื่อกี้เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ในปากเกต
เอาละครับไปแล้วครับฝากแล้วก็แชร์ด้วยได้ยินเสียงไปแล้ว